อุ้ยฉันลืมนึ่งข้าวนึ่งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยจะจะเป็นยังไงเนี่ย
หันมาไป
ทำไมอ่ะ
โอ้ เหนื่อยก็เหนื่อยทำไมไม่นึ่งข้าวจะกินอะไรเอ้า
ว่าฉันลืมนึ่งข้าวฉันนึ่งแต่เมื่อวานเนี่ยโอ้
ไม่รู้เนี่ย
ฉันลืมนึ่งข้าว
เอ้าทำไมมันร้อนอยู่เล่า
ฉันนึ่งแต่เมื่อวานนี้นะ
เหรอ เธอไปซื้อกระติกมาจากที่ไหน
ไม่รู้อันนี้
กลุ่มแม่บ้านห้วยสลา
ซื้อจะซื้อมาจากกลุ่มแม่บ้านห้วยสลานี่แหละค่ะ
อ๋อนี่แหละครับ กลุ่มแม่บ้านห้วยสลาเนี่ย กระติบเขานี่ใส่ข้าวได้ร้อนข้ามวันแล้วก็ข้ามคืน มีใครบ้างครับที่นี่ เยอะแยะเลยโอ้ มีวิธีการยังไงครับ
ต้อง
ใส่ข้าวแล้วมันได้ร้อนข้ามวันข้ามคืนอย่างเงี้ย
ข้าวนิ่ม
กันความกันความเย็น
ข้าวเหนียวก็นิ่มจะมา
อ่ากันความเย็น
อ๋อการความเย็น
จ้า ร้อนทั้งวัน
ร้อนทั้งวัน
ใช่ ความเย็นไม่มี
มันไม่เปลืองพัดลมเหรอ
ไม่ไม่ใช่พัดลมไม่ใช่อะไรไม่ใช่
เนี่ยจอยจะก็จะ
ไม่ได้ใช่
นี่แหละครับพี่น้อง
ข้าวนิ่มดีมากข้าวก็นิ่ม
ถ้าใครได้ซื้อ
ข้าวก็นิ่มจ้า
กระติบข้าวหรือกล่องข้าวกลุ่มแม่บ้านห้วยสลาเนี่ยสลาใต้เนี่ย ข้าวจะไม่บูดไม่เปลืองไฟพี่น้องประหยัดจริงๆใช่
ข้าว
โย
นิ่ม
ใช่โยใช่โย ขอให้กลุ่มแม่บ้านของเรา
จงเจริญ
จงเจริญและก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆครับ